ตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อระเบิดระเบิด แบนอี ขอแต่งตัวแป๊บ สีผิวสีเดิมนี่แหละทรงผมอ่ะ เสร็จF1 F ใหญ่ F1 F1 โอเคเสร็จ โอเคครับอยู่กับผมไบอันอี นะครับ อันนี้อยู่ประเทศ Alice ครับ โดดลงไปเลย สู่ความว่างๆไกลโพ้น สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
เปล่าครับเปล่าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับก็เลย จะมาสอบถามชื่อนะครับชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อสล็อตครับ
อ๋อผมไบอันนะครับ
ครับ
แล้ว มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับใช่
มีเพื่อนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
รับผมเป็นเพื่อนคนแรกปะ
ได้นะครับได้
อ๋อได้อะ
ครับ
แล้วโทรศัพท์นี่ต้องซื้อป่ะครับเนี่ย
ซื้อครับต้องน่าจะต้องซื้อมาครับผมก็ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวผมไปซื้อโทรศัพท์แป๊บนึง
นะครับ
โอเคแล้วจะไปที่ไหนหรือเปล่า
ผมว่าจะไปฟาร์มอยู่ ครับ
มีที่ไหนที่ฟาร์มดีไหมครับ หรือว่า
ที่ตอนนี้อ่ะน่าจะตกปลา
อ๋อ เพิ่งเข้ามาเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อเช่นกันครับ อาจจะไปทำงานยังเหรอครับไปด้วยได้ปะ
นั่นแหละครับ
ไปด้วยได้ไหมครับทำงานอะมาอยู่ที่ไหนอะ
ไปด้วยได้ครับ แต่คุณแม่เป็นเปล่าครับ
อ่ะอะไรนะครับ
คุณไบรอันจะกลัวโดนจับหรือเปล่าครับ
อ่าไม่เคยกลัวครับ แต่ถ้าโดนจับก็ช่วยผมด้วยนะครับ
ไปไปไป
ใครแก๊งเอาแก๊งเราปะเนี่ยคนเนี้ย
เออ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพื่อนเพื่อนหนูเพื่อนผมเอง
อ๋อไม่ใครอยู่กับเราเหรอ
ไม่ไม่ครับ
เออนายไหนนายจะพาเราไปทำงานสุจริตไม่ใช่เหรอ
เดือนลีด
ใช่เหรอ
ใช่สุจริต เราแค่เอาซิปถุงซิปไปขายให้อีกคนคนนึงเฉย
เอามันได้ถุงเท่าไหร่
อ๋อ
ๆถุงละ5,000ลุง
ตำรวจละ
ไม่น่าไล่นะแต่น่าจับ
ไปทำปะล่ะอยากไปว่ะ5,000เลยนะเว้ย สี่ถุงหมื่นเลยนะเว้ยสี่ถุง20,000เลยนะเว้ย
ตอนนี้เรารออะไรอะรอรถอะ อุ๊ย เอา
ดีนะเอา
เอาน็อกเลย
โทษทีจะตายจริงไง
เอ้า
เอา
ขอโทษขอโทษลูกขอโทษ
เอา น็อกเลย
เฮ้ยขอโทษขอโทษจากเลยอันนี้ไม่รู้
เอา
ตายดีเลยได้ไง
น็อกเลย
กดหมอมะกดหมอมะ เนี่ยมันไม่หา
เราว่านายคุ้นๆนะ
ฮัลโหล
ใช่ป่ะ
ฮัลโหลครับคุณ
เราว่านายคุ้นๆนะ
เอา เราเพื่อนนายไง
อ๋อ
ไบรอัน
ว่าไงสล็อต ไปไหนมา
นายอะไปไหนมาเราหานายทั่วเลย
อ๋อเราไปโรงพยาบาลมา
เอ้ยไปไปไบรอันไปไปไปไบรอันไป
อ๋อ ไปไหนอะ
เล่นเล่นกิจกรรมกันไบรอันไป
อ๋อเตลิดเตลิด กิจกรรมสุดตึง ตืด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  ตืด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  อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคมาละ ตืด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 เจ๋งละ นี่เราทำอะไรอะ
ใช่
มันคืออะไรครับกิจกรรมอะไรอ่ะบอมเบอร์
คนไหนพูดอ่ะคนนี้เหรอ
อ๋อครับใช่ครับ
อ๋อมันเป็นกิจกรรมระเบิดอยู่ที่ใครต้องเอากด E ที่คนอื่นครับเพราะว่า ถ้าใครได้ที่หนึ่งก็ได้กล่องตีวุฒิไป
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ผู้เล่นใหม่เหรอครับ
อ๋อใช่ครับเกือบเข้าใจแล้วครับแต่ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
อ้าว แต่ระวังด้วยนะเผื่อคนอื่นเอาระเบิดมาทิ้งใส่เราไว้อะ
อ๋อได้ครับ นี่เราก็ต้องวิ่งหนีใช่ปะ วิ่งหนีใครอะ ระเบิดอยู่ ตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อระเบิดระเบิด เอาขีด เอาตาย รูปเดียว เป็นกิจกรรมที่สนุกมากถ้าไม่ตายคนที่สองอะนะ
ผมตายคนที่สาม
อ่ะแก
ไม่ใช่ดิผมตายคนที่สี่ดิ
ผมตายคนที่สองเลยอะ วิ่งเฉยๆแล้วก็ตายแบบงงๆแล้วมันต่อยแบบนั้นไงวะ
มาต่อยกับผมปะล่ะ ไอ้ไบอัน
ได้ ได้เสมออะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
สู้เขาได้ปะเนี่ย เราก็อยากอุ้ย ไม่เคยหวั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันแบบ นึกว่า โรงเรียนจีนเฮ้ยลมลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  ไอ้ส่วนมึงเด้อ แล้วก็ตาย